เหยื่อกำลังจะโยนลงไป ดูดครับ ตุ๊บ เรียบร้อยครับผม ตวัดครับ ตัวใหญ่ไหมโอ้สวยสวย เดี๋ยววัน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  ขึ้นมาแล้วปั๊บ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  ปั๊บผม ตับเรียบร้อย ดูด ฮ่าฮ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็วันนี้เหมือนเช่นเคยครับผมณเวลานี้ก็ถือคันไม้ไผ่แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมช่วงนี้ก็ออกล่าหาปลาไหลไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลุ้นกับปลาไหลไปก่อนนะครับอีกไม่นานนะครับข้าวเขาก็เริ่มเกี่ยวเจ้จะเสร็จแล้วจะพาท่านผู้ชมออกล่าหนูปีนี้เต็มระบบนิดนึงนะครับผมก็จะเต็มระบบแบบไหนคอยติดตามลุ้นกันแล้วกันนะครับผม ก่อนหน้าเอ้ก่อนนั้นก็ก่อนนี้ก็ไปเดี๋ยวเราก็ ออกล่าหาปลาไหลกันก่อนนะครับผม ก็มาพันโบนะครับผม
สวัสดีครับ
ก็พันทีนู่นนะครับผม
ครับ
ก็พันโอทางนู้น
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม สังเกตรูปลาไหลยังไงนะครับมีหลายคอมเมนต์ที่ถามมาแล้วนะครับผมว่าการหารูปลาไหลคือหารูยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมหาดู ให้ท่านท่านผู้ชมสังเกตว่าจะมีน้ำขุ่นๆขึ้นมานะครับ เราก็ลองมายกดู ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ไหนไหนไม่หน่อย
รู้สึกเหมือนมีตัวแล้วครับ ท่านผู้ชมสังเกตดู จะมีตัวโผล่ขึ้นมานะครับ นั่นนะครับนะครับมาละ นั่นนะมาละ มาละ เอาละครับดูด สวนไม่อยู่ อีกรูนึงนะครับผมมันจะเป็นน้ำขุ่นๆแบบนี้ ตอนนี้คือเอาเหยื่อหยกๆนะครับ เดี๋ยวก็ออกมานะครับ ยกแรงๆหน่อย ยกแรงๆ นั่นนะครับ ตัวกำลังถอยมานะครับผม ยกแรงๆนิดนึง ตามมาตามมาลุ้นครับลุ้น กินหรือไม่ ยกแรงๆยกแรงๆเมื่อกี้เป็นหูนี่กะ โอ้ยใจ น้ำเอาบอมั้ง
เกิน
ยกไปยกไป
ลองลองหูนี่
อ่ะอ่ะ
น่าจะหูอันนี้มัน
พูดนี่มันถอยไปเมื่อกี้นี่ ตรงนี้ ต้องถอยไปตัวเมื่อกี้ เออนั่นนั่นโผล่มาละมาละ ดูละส่งส่ง ส่งไปก่อน บอกใครส่งไปก่อน ส่งเยอะๆส่งเยอะๆส่งนานๆ ลองสอนพ่อหน่อย ตึกไม่อยู่
น้อยก็ มาน้อย
เป็นตัวเล็ก มันน้อยก็
สวยอยู่
สวยอยู่ เดี๋ยวให้พันโอรออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวย้ายถัดไปนะครับ ไปหนีดีกว่าให้พันโอ จับตัวอยู่ตรงนี้นะครับผม น่ารุ่นนะอ๋อเนี่ย
บุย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 
เอาละ
ลอย
ดูด ดูดบโดน
มาโดน
ดุยังกับปลาช่อน ผู้ชมดูสายนะครับวิ่งลงไป วิ่งลงไปน้ำดันออกวิ่งลงไป
เดี๋ยว
น้ำขึ้น บุ๊บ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  อยู่ เอาละอ่ะ จำคุณจิ้ม จะไปจะได้ครับเนี่ย โอ้ ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ ขึ้นมาละจ้องไปใกล้ไหมใกล้ไหม ดันดินดันดินขึ้นมาแล้ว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  เรียบร้อยหนึ่งตัว กะว่าจะหนีพันโอ ดันได้เฉยเลย ไป แต้มที่หนึ่งมาแล้วนะครับผม มาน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  ข้าวเขาก็เกี่ยวแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นไอ้ หนูทีหลังนะครับ วันนี้ขอ เอาปลาไหลไปก่อนนะครับช่วงนี้ นั่นไหนหูนั่นไหนก็ คุณคุณน้อยๆนี่ กี่ปีกันลองดู
มันขึ้นแต่ก็
แก้ได้อยู่ก่ะเพราะว่าขออยู่นอก
เฮ้ย
น่าจะแก้ได้อยู่
อืมนะรู้แล้วพี่
รู้ละโอเครุด ไป ต่อครับผมเหยื่อเก่าเรานี่แหละ ลืมให้ท่านผู้ชมดูก่อน กินเข้าไปแล้ว อยู่อู้ตัวใหญ่ด้วย ใหญ่หรือตัวเล็กก็ไม่รู้ กำลังหมุนอยู่นะครับ เอาละ ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นละขึ้นละ เอาละ
นี่เป็นตายมาฮ้อน
ยุกยุกแล้วครับดินยุกยุกแล้ว เริ่มจะโผล่ละเอาละโผล่ไปละ โอ้ ลอยฟ้าครับอีกหนึ่งแต้ม อ่า หมานหมานครับผม ก็ว่าจะให้คุณผู้ชมดูค่อยๆตามตามไปเรื่อยๆนะครับผมว่าสังเกตรูยังไงนะครับ แต่ตอนนี้คือเก็บมาแล้วอีกหนึ่งตัว ผมกับแต้มเก็บแต้มมาสองแต้มแล้วนะครับผม ไป รุยต่อรุยต่ออาโบ ใส่กระสังจุ่มน้ำมันๆนะ มืดมันจะนี่อุ้ยหูมันอยู่ เมื่อกี้ดูตับกันอะไร ไปเช็คจุด บไดีดึงแห้งลำ เดี๋ยวมันจะตาย ตัวที่เกินตะขอเราก็จะจุดสายเอานะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาไปขังไว้แล้วเวลาเอาไปกินก็ผ่าเอา ตะขอออกนะครับ โอเค ผมจะพาท่านผู้ชมมามัดตะขอเบ็ดนะครับ นี่นะครับ จับตรงตูดนะครับ แล้วก็ดึงสายมาจากทางตูด เบ็ดนะครับ โค้งกลับมาครับผม เอามาประกบกัน นะครับ ประกบกันเสร็จนะครับ ม้วนเส้นที่สั้นๆนะครับ กลับมาทางนิ้วเรา ตรงที่เราจับก้านเบ็ดนะครับ ทับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สักสามรอบนะครับ ถ้าเบ็ดเล็กสักสามสี่รอบ สี่รอบน่าจะดีนะครับ แล้วก็ดึงเส้นยาวๆนะครับผมมันก็จะไหลมา นี่ครับ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ อ่ะลุยต่อครับผมไป รูปลาไหลนะครับเห็นน้ำขุ่นๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะหย่อนเหยื่อนะครับ นะครับ ดูเหยื่อก่อนการใส่เหยื่อก็ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ หย่อนลงไปนะครับผม เห็นหัวสีน้ำตาลนะครับ สังเกตดูดีๆ เหยื่อกำลังจะโยนลงไป ดูดครับตุ๊บ เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับอยู่ครับผม อยู่นะครับ ย้ำนะครับ เอาแล้วโอ้ยกล้องไม่ได้ดูครับ ดูแต่ปลาไหล ลืมครับผม โบช่วยดึงขึ้นจิม
ช่วยดึงจะได้ไหม
ลงข้างค่อยๆกำสายขึ้น นี่มันบอกขึ้นมา เดี๋ยวคันจะหัก ลองรุดนะ พุดเอาพุดเอา มันดึงมือเลยมัน เห็นหัวก็หัวติดเวทก่อน
บ่บ่ได้กำสายเนี่ย
อยู่ก็
อยู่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  ไปละไปพุ่นดีละ อุ้ยไป ไปออกไป
เรียบร้อยอีกหนึ่งครับผม ตัวนี้เข้านอกปากนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการเอาออกก่อน
ช่วยผมหน่อยครับผม
ส่งปุ๊บดูดปั๊บส่ง ไอ้นี่แหละ สามแต้มแล้ว
เดียวครับเหรอ
ทำแต้มอยู่คนเดียวอ่ะนี่พระเอก พระเอกตลอดกาลไปลุยต่อครับเหยื่อเรายังอยู่นะครับผมนี่ ไป ก็ พากันออกหาไปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับปลาช่อน ไปครับหาอยู่หากินแบบคนด้านนอกนะครับผม ไปเรื่อยๆครับไป เอาเก็บก่อนนะครับ พิธีได้มาอีกตัวหนึ่งครับผม
หูเปล่าว่ะรู้เย็นว่ะ
ทีโบ ไปเอากลับไปเก็บดีกว่าเขา
คนมัวๆนี่นะ
มันน่ะหมูมัวมัน
หูนี่หูนี่จะบอกกิน กินหูนี่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
กินหูนี่ คืออย่างนี้ ปลาเลย
แล้วท่าน
ช่อนยักษ์
ท่านยักษ์ ลิ้นผมก็
ปล่อยดีกว่าเนาะ
ปล่อยตาย
อืม
ตาย
ลื่นพร้อม
ลิ้นนี่
ปล่อยก็ตายครับอ่ะขอแล้วกัน
ใครก็ตายใครก็รอด
อืม ตัวเล็กๆมกแซบ ตอนนี้จะนึกถึงตอนมกอะนึกถึงตอน เอาตะขอเบ็ดออกก่อนนะครับ <laughs> ยังออกไม่ได้เลย
โอ้
อ่า เอาเหยื่อนี่ยังยังใช้ได้อยู่นะครับ
นี่ละ
แต่ว่า เราเปลี่ยนใหม่ดีกว่า
ลิ้น
อันนี้ของพิธีกลืนนะครับแต่ขอเบ็ด ไป เรามาเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ เหยื่อเราใส่เดือนใส่ถุงมา นี่นะครับผม
นี่มันดึงกี่สองคำหนู
การใส่เหยื่อนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นปลายแวบๆนะครับ นี่นะครับ ให้ตะขอโผล่ลักษณะนี้เลยนะครับผมเพราะว่า จะติดง่ายดีนะครับผม
ผมเจอ
ไปต่อครับผม หลัง หลังจากที่ผมเอา มัดเบ็ดเอ้ยพิธีเอาเบ็ดเสร็จเอาเบ็ดออกแล้วก็ผมมัดเบ็ดนะครับพิธีเอาออกเสร็จย่อนไปใหม่ข้างพันโอนะครับ
ไอ้อย่างมาใกล้
มัดตรงข้างหย่อนพางข้างพานโอปุ๊บเอาขึ้นเฉยเลยครับผม
พี่ พี่หันหัวแดงๆนี่
มาแล้วมันออกแดงๆนี่
เหมือนหัวแดงๆ
นี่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 
กินเลย
โมเมนต์หอยหอย
หอยอะเฮ้ย
หอยนะครับหอยหอย
รอกันรอกัน
นึกว่าเอียน
ชมดูปูตัวใหญ่ดิครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มากครับ ชมดูกล้ามของเขาดิ นี่ครับ กล้ามใหญ่มาก นี่ครับ ปู ปูกล้ามอย่างใหญ่เลย แต่มันไม่ใช่จุดมุ่งหมายของเรานะครับ โอ้ยปล่อยเลย ปล่อยปล่อยปล่อย อ่ะปล่อยครับผม ไปไม่ใช่จุดมุ่งหมายของผมนะครับ จุดมุ่งหมายของผมคือปลาไหลปลาไหลไม่ใช่ปูนานะครับ เราไม่เอานะครับผมปล่อย เยอะนะครับปูแห่งนี้ แต่ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของเรา เราก็จะไม่เอาเขานะครับ ผ่านโอ้กำลังเยอะครับผม แม่นดิ
ไม่เลย
แม่นแล้วกะ
แต่แน่นกักเลย
แม่นต้องเลือกเป็นแผ่นสังกะสี อู้ตัวใหญ่นั่นนะ นี่ก็ตัวหนึ่งครับผมเพิ่งได้มา เอาแล้วได้ลงน้ำแล้ว เดี๋ยวปีลงเอา ปีใจเก็บบุญมา มา เดี๋ยวผมพาลงไปหรือปลาไหลของพานโอนะครับอู้ตัวใหญ่เอ้ยรู้ใหญ่ว่ะ รู้ยังใหญ่อ่ะ โอ้โหแรงแรง แรงว่ะ แรงเยอะ มาละตามมือขึ้นมาละ ตัวใหญ่ไหมโอ้สวยสวย โอ้ กระเด็นติดกล้องหมดเลยน้ำ ฮั่นแน่ ฮั่นแน่สองแต้มครับผมใกล้ๆกันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกสักแป๊บเดี๋ยวเราตามรูถัดไปเลยครับผมไป เดี๋ยววัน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  วันแล้ววันแล้ว บดีปล่อยลงมันวันกว่าเดิม เดี๋ยวไว้ลอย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 ไว้
มันบินมาหากันได้ไหม
บินมาหากัน เดี๋ยว พันครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกดีกว่าครับผมไป ให้ท่านผู้ชมดูรูนี้นะครับผม นี่นะครับเหยื่อของผมนะครับ นั่น ตัวโผล่มาเฉยเลย
เนี่ย เนี่ยมาหลายปีแล้วบ่ มีเข้าอยู่น้อง
อยู่นะครับโอ้หลุด กินกินกิน กินแล้วครับ นี่ดูดไปแล้วนะครับ นี่ก็ส่ง
อยู่ตึงอะไร
ส่งนะครับส่งนะครับ อยู่อยู่อยู่ ขึ้นมาแล้วปั๊บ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  ปั๊บผม เรียบร้อย นี่เลยพี่ตัวใหญ่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยรูใหญ่มัน
อืม
เออนี่หัวมันโผล่นี่เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมลองร้อยหัวโผล่นะ นี่นี่ หรือว่าคันเบ็ดคันเบ็ดปุ๊บรูมันรูปุ๊บเออนั่นแหละเออ
นี่
โอ้ ไปลงไปเออเลี้ยงเลี้ยงมาเฮ้ย ตัดสาย ตัด ไป ฝั่งนู้นอู้ตัวใหญ่นะครับโอ้ มาจากฝั่งนู้นก็มี <laughs> แจ๋วครับแจ๋ว เหมือนผมว่าแกว่งไปแกว่งไปเมื่อกี้แกว่งไปแล้วก็เหยื่อหย่อนโดนใส่ปากพอดี
โอ้โห
ได้ ก่อนหน้านี้พี่ทีก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วผมจะเอาออกเอาพี่ทีออกก็อยู่ ผมมือกล้อง ถอยหลังมา สั่งอยู่นี่ เออแกว่งไปแกว่งมาโดนมายุบเลยว่ะ
โอ้โหหล่อกี้
ขอขอเขาใช้คืนได้อยู่ แรงดี ไม่มีย่วน อันนี้ ขอยืนออกปากก่อนเดี๋ยว เฮ้ยได้หลายตัวแล้ว อย่าบอกนะว่าหลายเรือว่า มันนี่ เอาได้เยอะๆ พอดีมีคนส่งนะครับเอ้ยมีคนสั่งอยู่นะครับผม เออรุด รุดน้ำขึ้นมา บุญบุญเลย เอ๊ะ ตัวเล็กจังเลย เออรุดไปแล้ว รุด เออ เออรุดแล้วแหละ อืม ดูดีแหละ โหชัดๆเลยมา ดูจะๆเลย อืม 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 อืมหลุดอีกแล้ว นี่กินแต่ขอเบ็ด
เฮ้ยเนี่ยนี่ตัวน้อยที่หันนะ
อืมนี่ตัวเล็ก ไปโอเค ปล่อยครับตัวเล็ก นี่อีกรูนึงครับผมดูดูดูเอานะครับดูนะครับ สังเกตนะครับผม นี่นะ นี่นะนี่เหยื่อนะ ตับเรียบร้อย ดูด อยู่อยู่ครับ อยู่ครับอยู่อยู่ อยู่ดึงยะ อืมหลุด
คุณไม่หมานนะครับ
เสียดายแย่เลย
ที่ที่สองหามรอบ ฮักเตอร์ฮักเตอร์
ก็ได้ช็อต
ไม่กินครับโอ้กินแล้ว นั่นเรียบร้อยโอ้ฮ่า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 
ถึงว่าเอียน
ปลาช่อน ฮ่าฮ่า นู่นนะครับพิธีได้หนึ่งตัวนะครับฝั่งนู้น นู่น
อ้าวเราเนี่ย
ส่วน ส่วนของผมอยู่นี่ โอ้
เราปู
โอ้มันเอาปูมา นี่นะครับนี่ของผม มาครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูผลงานของเราวันนี้ จะได้เยอะได้มากได้น้อยแค่ไหน พอดีว่าหิวข้าวครับผมต้องกลับบ้าน ละเพราะเรามาตั้งแต่สองทุ่มตอนนี้สี่ทุ่มกินเวลาไปสองชั่วโมงนะครับได้ปลาไหลเยอะแค่ไหน นะติดตามลุ้นกันกำลังพับถุงอยู่ อืม ก็พอได้อยู่นะครับ ประมาณสักครึ่งโล อุ้ย ไม่ใช่มั้ง เกือบเป็นโลนั่นนะเนาะ
อืม มีกิโล
ได้เกือบเป็นเกือบเป็นโลนั่นนะครับผม ก็ อ่ะ ท่านผู้ชมครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
ขอเบ็ดอยู่ที่ขอพุ่งเนาะ
เออบอกเปิดผ้าเอาเออบอกเปิดผ้าบอกเหงาจุ๊บปากแล้ว
ตัดเหงาไง
บอกเปิดผ้าเอา ไป เข้าบ้านกัน